ยิ้มไหว้ทักทายสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ เช่นเคยนะครับ รับปากว่าจะนำพระแบบ นอกสายตานะเพื่อนๆนำพระแบบ ไม่มีอยู่ในทำเนียบ ดังที่พวกเราเคยเห็นเคยเจอกัน หรือบางท่านก็จะบอกว่ามีพระมหามีอย่างเงี้ยมีในทำเนียบนะพิมพ์ทรงถูกนะ แต่ก็อย่างว่านะครับผู้คนส่วนมาก เขาก็มักจะมองข้ามนะแต่พระมหาเชื่อนะครับในสมัยปี เจ้าคุณสมเด็จท่านได้กล่าวไว้ ในพ.ศ. 2415 ก่อนที่ท่านจะ มรณภาพได้ไม่นานนะครับว่านับจากนี้ไปอีก12นักษัตริย์นะครับ นับจากนี้ไปอีก12นักษัตริย์ <coughs> ผู้คน จะนำ พระที่ท่านให้ไปเนี่ยมาแซ่ซ้องสรรเสริญบารมี นะครับนับตั้งแต่ปี 2415 ถึงปี 2565 เนี่ยครบ 12 นักษัตริย์นะครับ145 ปีถึง 150 ปีโดยประมาณนะประมาณนี้นะครับครบแล้ว นี่ก็ 2566 นะ เลยมาจะครึ่งปีแล้วนะครับ พ่อใหญ่มหาเชื่อแบบนั้นอย่างองค์เนี้ยเพื่อนๆ เป็นการลงรักดำไว้นะแต่ว่า ความเก่า ธรรมชาติ ถูกฝนถูกลมถูกแดดเขาก็จะ หลุดออกไปบ้างนะเพื่อนๆหลุดออกไปบ้าง เราเห็นเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ครูบาอาจารย์หลายท่านก็จะมองอย่างนี้นะครับอันนี้คือผ่านนะ แต่ว่าถ้าเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้เอียงมาเล็กน้อยเขาก็จะบอกว่าผิดพิมพ์นะพวกดูคำว่าผิดพิมพ์อย่างนี้ถูกพิมพ์ในความหมายของเขา แต่ถ้าพระเรานี่เหมือนของเขาทุกอย่างนะเหมือนพวก เซียนพระนะเพื่อนๆเอาง่ายๆเรียกว่ารวมๆว่าเซียนนะ ใครจะเป็นลูกน้องม้าเร็วหรือว่าผู้ติดตามของพวกเซียนทั้งหลายหรือกลุ่มก้อนไหนก็ตามนะ เอาแบบนั้นถ้าพระเราไป ถูกพิมพ์อะไรเหมือนกับเขาทุกอย่างเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเราเนื้อไม่ใช่มวลสารไม่ครบความเก่าไม่ถึงพูดไปอย่างนั้นนะ ถ้าเราเหมือนเขาทุกอย่างนะถ้าพิมพ์เหมือนเขาทุกอย่าง นะครับแต่ถ้าเรา พิมพ์เหมือนเขาแล้วในขณะเดียวกัน ถ้า มวลสารเราไม่มี นะมวลสารเราไม่มี ธรรมชาติไม่ให้ความเก่าไม่ถึง เราไปหาเขาเขาก็จะบอกว่าผิดพิมพ์ เห็นไหมเพื่อนๆนะถ้าพิมพ์ไม่เหมือนเขานะถ้าอย่างนี้นะ ไม่มีนะถ้าพิมพ์อย่างเงี้ยไม่มีเหมือนเขานะเส้นนี้อาจจะเอียงเส้นนี้อาจจะไม่มีเลย หรือเลือนลางเนี่ย นะไม่มีเหมือนเขานะแต่ว่ามวลสารเราครบธรรมชาติให้ความเก่าถึงโอ้โหดูแล้วเป็นพระ100 ปีเลยถ้าเป็นพระยุค ปลายยุคต้น170 ปียุคกลางๆนี่ก็แบบ160 ปี170 ปีอย่างเงี้ย เก่าเลยแหละดูแล้วนี่แบบแท้ตาเปล่าเลยแหละ นะ แต่ไม่มีเส้นอย่างที่บอกมาเมื่อกี้เนี่ยเอาไปให้เขาดูเมื่อเขาดูแล้วเนี่ยโอ้องค์เนี้ยมวลสารให้ความเก่าถึงธรรมชาติพร้อมเนี่ยเขารู้อยู่นะแต่เขาก็จะบอกว่าผิดพิมพ์ <laughs> เพื่อนๆไม่งงใช่ไหมครับคือถ้าหากว่า ไม่มีเส้นอย่างเงี้ยไปหาเขานะแต่ว่ามวลสารความเก่าธรรมชาติครบทุกอย่างเลยนะสวยเลยแหละแท้ตาเปล่าสำหรับพวกเราเลยไปหาเขา เขาก็จะบอกว่าผิดพิมพ์เนี่ยคือที่มานะแต่ถ้าพิมพ์ทรงเราเหมือนเขาทุกอย่างนะเอาไปหาเขาเขาก็จะบอกว่ามวลสารไม่มีความเก่าไม่ให้ธรรมชาติไม่ถึง คือมีที่ไปพวกนี้แล้วพวกนี้ไม่ซื้อพระนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นกับตาไหมครับว่าเขาซื้อกันจริงๆนะ เราก็ไม่เคยเห็นกับตาหรอกครับเราเห็นแต่สมาชิกเห็นแต่ กลุ่มก้อนสมาคมชมรมหรือว่าผู้คนใกล้ชิดหรือว่าโซเชียลปากต่อปากภาพต่อภาพคลิปต่อคลิปเอามาให้เราดู ว่าเขาซื้อ นะแต่เราก็ไม่เห็นว่า เขาเป็นคนที่ไม่รู้จักกันนะ เอาพระมาจากไหนไม่รู้แล้วก็ยื่นพระให้เขาแล้วก็เอาเงินยื่นให้อย่างเงี้ย สืบไหมครับสืบได้ไหมครับ เห็นไหมครับสืบได้ไหมครับพิสูจน์ได้ไหมครับก็ไม่ได้อีก แบบนี้คือมันเป็นคอนเทนต์การตลาดแบบหนึ่งนะ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าถ้าเราเอาพระมาเนี่ยเราจะเพิ่งด่วนบอกว่าผิดพิมพ์ นะเดี๋ยวนี้พวกเซียนต่างๆที่ อยู่ในวงการดังๆ พรรษาเยอะๆ <laughs> ประสบการณ์เยอะแยะเนี่ยเขาจะไม่พูดผิดพิมพ์แล้วนะ เพื่อนๆอย่าพูดคำว่าผิดพิมพ์นะอายเขาเชยเชย โอ้ยผิดพิมพ์ก็จะไม่พูดแล้วเพราะว่าพิมพ์ก็จะไม่พูดถึงโลกปัจจุบันยุค 5G เขาพิสูจน์ได้แล้ว พิมพ์นี้ไม่มีในตำนานพิมพ์นี้ไม่เก่าในสารบบเลยนะมาทีหลัง พวกนี้ตั้งกันเองนะ พิมพ์อย่างนั้นพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์แบบนั้นพิมพ์แบบนี้นะไม่มีสมัยก่อนนี่เป็น ชาวบ้านเขาทำมานะเพื่อนๆชาวบ้านตระกูลใดหรือซุ้มใดหรือว่าหมู่ใดเขาอยากสร้างพระเขาก็แกะของเขามาเองบางครั้งนำมวลสารมาเองเลยนะ นำมวลสารมาให้หลวงปู่ท่านปลุกเสกแล้วก็ เจิม บล็อกพิมพ์แล้วก็กดกันหน้ากุฏิหน้าบันไดในโบสถ์เดี๋ยวนั้นเลย นะ บางท่านก็ชาวบ้านก็นำมาให้หลวงปู่ บอกวิธีการแกะพิมพ์เขาก็แกะของเขาเราจะเห็น แบบแปลกแบบ เอียงบ้างโยบ้างบิดเบี้ยวบ้างแม่พิมพ์บล็อกพิมพ์จนมาในยุคปลายแล้วเนี่ย ยุคปลายช่างหลวงเข้ามาเนี่ยจึงเห็นรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์นะเพื่อนๆเอาแบบนั้นนะครับอย่างองค์เนี้ย ใครจะไปรู้ว่า สวยงามหรือไม่สวยงามเป็นแบบไหน เรียกว่าเป็นพระนอกสายตาบ้างเถอะนะครับนี่ดูเนี่ย เป็นผลมะตูมเลยนะ พระบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงศิษย์พระพักจะเหมือนผลมะตูมพระบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์พระพักก็จะเหมือนใบโพธิ์ข้าวหลามตัดสี่เหลี่ยมเพื่อนๆนะถ้าหลวงวิจิตรนรมนก็จะเรียวเหมือนรูปไข่นะเพื่อนๆนี่คือด้านหน้า ส่วนด้านข้างเห็นไหมเพื่อนๆด้านข้างก็พองามนะเพื่อนๆนี่ ยุบเย้าเว้าแหว่งนะส่วนด้านหลังเนี่ย หลังนี่โอ้แบบหลังกระดานเลยนะ หาดูหาชมยาก จึงเรียกว่าพระ นอกสายตาพระนอกทำเนียบไว้อย่างนั้นเถอะนะครับ แล้วเพื่อนๆดูด้านข้างสิครับ ด้านข้างก็จะไม่คมสันนะก็จะมนๆทื่อๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมนๆทื่อๆเนี่ยอย่างนี้นะครับ องค์นี้เหมือนกับเป็นการลงลักโบราณไว้นะแต่ว่า ผ่านการใช้แบบบ้านนอกอะแบบโบราณนะเพื่อนๆเนี่ยเรา ดูขอบข้าง เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เห็นว่าพ่อใหญ่มหา มักจะพิสูจน์พระด้วย ความเชื่อเฉพาะตนนะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู เวลาเราเอา แม่เหล็กมาสัมผัสนะเพื่อนๆเอาง่ายๆ เพราะว่าพ่อใหญ่มหาเนี่ย เจาะพระพิสูจน์พระสแกนค่าหาอายุหรือว่าเอาขมิ้นลงเนี่ยพ่อใหญ่มหาทำหมดนะ ให้คิดว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะเพื่อนๆไม่แน่เสมอไปนะแล้วแต่ว่าใครชอบยังไง แต่พ่อใหญ่มหานี่ชอบแบบนี้นะ เราลองเอาแม่เหล็กมาสัมผัสดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามนะ คนสมัยก่อนเขาเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะเพื่อนๆเรามีพระสมเด็จที่คอเนี่ยเหมือนกับมีจานดาวเทียมที่คอเลยนะ คือเขาจะดึงดูดพลังงานจักรวาล นะ พวก คือแร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลเนี่ยคือเขามาจากนอกโลกนะเมื่อเป็นล้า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 นปีมาแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านเจอท่านก็นำมวลสารมาผสมลงในพระนี่แหละ ปัจจุบันนี้เรียกว่าเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงเหล็กน้ำพีนี่แหละเพื่อนๆนะ สมัยก่อนเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์ ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับโน้มเอียงมาพองาม ดูครั้งที่3นะครับ ดูครั้งที่3นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเวลา เกิดเหตุ โดยฉับพลันนี่เพื่อนๆนะก็อย่างว่าเลยเพื่อนๆเราอย่าไปคิดว่าคือธรรมดาเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราอยู่ใน วิถีชีวิตของการทำงานนะมีดบาด ตะปูตำ หรือว่าสะเก็ดไม้หรือว่าของแข็ง วิ่งเข้าชนโดยที่เล็กๆน้อยๆก็เลือดสาดเหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> พกช้ำดำเขียวเหมือนกันนะอย่าคิดว่ามีสมเด็จแท้องค์ละ25 ล้านแล้วโอ้ทำไม ต้อง มีดบาดก็เลือดสาดเลยอย่างเงี้ยตะปูตำ ไม้แทงก็เป็นเหมือนกันนะพ่อใหญ่มาก็เป็นนะ คือแต่ว่าเวลาเหตุคับขันจริงๆอะเพื่อนๆ เวลาเราอยู่ที่คอ นำท่านมาที่คอเราที่ตัวเราเนี่ยเวลาเราเดินทางไกล หรือว่าเกิดเหตุเพศภัยแบบ โดยกระทันหันนะเพื่อนๆนะหรือมีคนมาลอบทำร้ายแบบโดยที่เราไม่ตั้งตัวหรือมีเหตุเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งใจอย่างเงี้ย มันปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยพูดแล้วก็ขนลุกเนาะเพื่อนๆเนาะคือมันเป็นพลังจักรวาลที่ท่านจะช่วยเรานะ เหตุ ที่จะเกิดขึ้นโดยฉับพลันน่ะ ถึงชีวิตน่ะ อย่างรถตกเขารถคว่ำรถชนหรือมีใครมารอบทำร้ายแบบ อยู่ๆเราไม่ตั้งตัวเนี่ยท่านจะช่วยเราได้ นะ เป็นเหตุการแบบ ฉับพลัน นะเพื่อนๆเอาแบบนี้นะ ดังนั้นเราอย่าคิดว่า มีพระสมเด็จแล้วก็ยัง มีดบาดเลือดไหลอยู่อย่างนี้ <laughs> ก็จะแบบ คิดในทางที่มัน เป็น พุทธคุณนะเพื่อนๆนะ แล้วเราลองมาดูว่า พระ ที่พระยามหานำเสนออยู่เนี่ยเมื่อมาเจอกล้องขยายกำลังสูงแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับถือว่าเรา มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเพื่อนๆ ของอย่างเงี้ยถ้าเรา เห็นพระ จาก บ้านๆพ่อใหญ่มหาเองก็บ้านๆนะเป็นคนแบบบ้านๆนะไม่ได้ทำเรื่อง ธุรกิจเกี่ยวกับพระนะ <laughs> คือชาวบ้านอย่างพวกเรานี่แหละเพื่อนๆมาพูดคุยกันเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็น เนี่ยลักดำเนี่ยลักดำลักโบราณลักเก่าๆทองคำเปลวที่ติดไว้สมัยก่อนก็แดงนะสีแดงแล้วเนี่ย บ่งบอกถึงความเก่านะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยเพื่อนๆ ดูลักดำที่เขาหลุดออกไปอ่ะเพื่อนๆนะ ดูลักดำที่เขาหลุดออกไปนะดูลักแบบ ไม่ได้ใสไม่ได้วันวาวนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนี่นะ พิมพ์ทรงที่พระมหาบอกเมื่อกี้เนี่ย เนื้อเขาเนี่ยจะปิ้นเข้ามาเหมือนกับกดแล้วเนี่ยกดแล้วเนื้อมันปิ้นนะเพื่อนๆเพื่อนๆนึกภาพใช่ไหมครับเวลาเรา เอาเนื้อมวลสารพระลงในบล็อกเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยปั๊บ เนื้อก็จะปิ้นออกมาด้านนอกเนี่ยเห็นไหมครับ ปิ้นออกมาด้านนอกเลย เห็นไหมครับ ตรงเลยนะตรงขนานเลยนะเนี่ยถูกพิมพ์อ่ะถ้ามาสายพิมพ์นะถูกพิมพ์เลยอย่างเงี้ย แต่พอ เขามาเจอว่าพระสมเด็จวัดระฆังต้องมีเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ย พอมาเจอองค์นี้มันไม่ค่อยเจอเม็ดแดงไม่ค่อยเจอเม็ดดำเขาก็จะบอกว่า ไม่นิยมกันนะ เป็นพระที่เขาไม่นิยมกัน นะไม่เก่าไม่ทันยุคว่าไปอีกนะถ้าพิมพ์เราอย่างที่พ่อมหาบอกเมื่อกี้เนี่ยถ้าพิมพ์เราเหมือนเขานะ ทุกอย่างเหมือนเขาเลยเขาจะบอกว่าของเรานี่มวลสารไม่มี แต่ถ้ามวลสารเรามีความเก่าเราให้แต่พิมพ์ทรงเราไม่เหมือนเขาไปหาเขาเขาก็จะบอกว่าเนี่ย ผิดพิมพ์อีก พวกนี้เขา พวกเซียนพระเขาไม่เคยซื้อพระนะเพื่อนๆมีแต่ขายพระนะเข้าใจไหม เขาขายพระนะ ไปหาเขามีแต่เขาจะบอกให้เพื่อนๆได้ซื้อพระ นะ เพื่อนๆเอาพระไปให้เขาดูนี่น้อยที่เขาจะซื้อนะ น้อยมาเลยครับอย่างนี้ให้20 ล้าน พอเรามีเราเอาเข้าไปเขาก็ไม่ให้หรอกครับเขาจะพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ ถ้าเขาจะซื้อจริงก็บิดเบี้ยวอย่างนั้นบิดเบี้ยวอย่างนี้เอาไป1 ล้านบาทอย่างเงี้ย จาก25 ล้านเหลือล้านเดียว บางคนก็อยากใช้เงินล้านหนึ่งก็โอเค เยอะแล้วนี่ สำหรับชาวไร่ชาวนาอย่างพวกเรา พอเขาเอาไป1 ล้านไปขาย30 ล้านที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ย จบเลยนะ มีนะมีเรื่องเล่าอย่างเงี้ย ซื้อไปล้านเดียวไปขาย30 ล้าน มีนะเป็นผ้าแท้นะ คือพวกนี้ อย่างนั้นเขาก็ไม่ซื้อขายกันหรอกเพื่อนๆดังนั้นไม่มีใครมาลงทุนซื้อพระแพงๆนะถ้าเขาไม่ทำกันอย่างเงี้ย เขาจึงร่ำรวยจากการค้าขายพระก็อย่างนี้แหละ เขาซื้อถ้าว่า เขาอยากซื้อจริงๆเขาชอบจริงๆเขาก็ซื้อนะ เนี่ยเพื่อนๆดูด้านในซุ้มระฆัง นะครับแล้วก็ที่พระมหาประทับใจก็คือเพื่อนๆดูเนี่ยดูเส้นเนี่ย เขาจะตรงมาเรื่อยๆนะ ที่ว่าถูกพิมพ์เขาอะตรงมาแล้วก็มุดหายไปในระหว่างเห็นไหมเนี่ย โบราณท่านในวัดดูกึ่งกลางระหว่างแขนนี่นะ ถ้าเส้นนี้นะ ไล่ๆลงมาไล่ๆลงมาเนี่ยเพื่อนไล่ๆลงมา เห็นไหมเพื่อนๆไล่ลงมาเรื่อยๆนี่ ไล่ลงมาเนี่ยเห็นไหมจมหายไปอย่างเงี้ย ไล่มาเรื่อยๆนะ เลือนลางบาง บางบางมุดหายไปในเนื้อพระ ตรงกับกลางแขนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแท้เลยนะ แท้ องค์เนี้ยแท้ นะ เพียงแค่ว่าเขาไม่เห็นเม็ดแดง <laughs> เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดแดงในยุคปลายก็ไม่มีแล้วนะยุคปลายหมดไปแล้วนะใน พระสมเด็จวัดระฆังนี่ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเราดูขาเนี่ย เขาจะวัดกันอย่างนี้เลยนะ ถ้าหากว่า ข้อศอกแขนตรงเนี้ย มาตรงกับปลายขาปลายพระบาทเนี่ยอย่างเงี้ยตรงกันนะแท้เลยนะ เห็นไหมครับเหมือนที่พ่อใหญ่มหาวัดให้ดู เนี่ย เส้นบังคับพิมพ์ตรงเนี้ย เส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้บางท่านก็เรียกว่าเส้นขอบกระจกเส้นวาสนานะเรียกไม่เหมือนกันอีกนะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่อย่างเงี้ย ตรงกันเขาวัดกันอย่างนี้นะ แบบนั้น แล้วก็ ชายจีวรบางเป็นการพาดนะอันเนี้ยไม่ใช่เป็นการจดนะเพื่อนๆองค์เนี้ยพาดเนี่ย ถูกพิมพ์เขาเลยนะ เนี่ยเป็นการพาด ริ้วจีวรเห็นไหมริ้วจีวรมาปั๊บพาดเลยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆพาดอย่างเงี้ย ผ่านเลยนะเพื่อนๆผ่านเลยนะ เนี่ยพาดเลย แล้วก็ เพื่อนๆเห็นฝ่ามือนี่ไหมครับ ตรงนี้ต้องเรียวงามเห็นไหมเรียวงามมากองค์เนี้ยเรียวงามเนี่ยเหมือนฝ่ามือ เพื่อนๆดูดีๆนะ เนี่ยที่เขานิยมกันเนี่ยเนี่ยเหมือนฝ่ามือ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ก็ฝ่ามือนะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะนี่ฝ่ามือ นี่หายากพระอย่างเงี้ย พระที่มี บางองค์เนี่ยเป็นนิ้วมือให้เห็นเลยนะถ้าดูดีๆนะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเข้าใจว่าถ้าเป็นบล็อกพิมพ์ 84,000 องค์แต่ละบล็อกพิมพ์เนี่ย แต่ละบล็อกพิมพ์นะเพื่อนๆ แรกๆพ่อใหญ่มหาเข้าใจนะว่า ท่านคงแกะพิมพ์มาให้เห็นนิ้วมือแหละนะ จริงไหมเพื่อนๆ แต่เนื่องจากว่าองค์แบบเป็นหมื่น 84,000 องค์เนี่ย แต่ละ องค์พันๆองค์หมื่นๆท้ายๆสุดเนี่ยบล็อกพิมพ์ก็จะสึกหรอถูกต้องไหมเพื่อนๆอย่างนั้นนิ้วเลือนลางไปอ่ะก็จะไม่เห็นก็จะเห็นเหมือนการประกบลงเท่านั้นอ่ะ ก็จะเห็นเหมือนการเอามือประกบลง แต่องค์เนี้ย เห็นฝ่ามือเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่ฝ่ามือ คลาสสิกมากองค์เนี้ย นะ ฝ่ามือวางทับลงไปเลยนะ เป็นฝ่ามือซ้อนกันนะเพื่อนๆองค์นี้เห็นไหมครับเนี่ยนิ้วมือฝ่ามือเนี่ย คลาสสิกมากองค์เนี้ยนะ แล้วก็ดู ด้านหลังนี่เพื่อนๆบางท่านเนื้ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเนื้อไข่มุกนะไข่ หอยไข่มุกอ่ะ หอยไข่มุกอ่ะเพื่อนๆเนี่ย รอยปูไต่เห็นไหมเพื่อนๆรอยปูไต่รอยหนอนด้นเนี่ยลักษณะ เหมือนกับเป็นการด้นอ่ะรอยหนอนด้นเพื่อนๆเนี่ยเป็นคลื่นเล็กๆอย่างเงี้ย นะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ รอยปูไต่รอยหนอนด้นเหมือนกับเปลือกหอย เส้นเปลือกหอยลายเปลือกหอยติดอยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นเนี่ยจุดๆจ้ำๆเนี่ยน้ำมันตังอิ๋วทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย คราบน้ำมันตังอิ๋วนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างนี้พ่อใหญ่มหาไม่ได้พูดเองนะ แล้วเพื่อนๆดูลักษณะ ผิวลักเขา นะครับผิวลักเขาก็จะดำๆอย่างเงี้ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างนี้นี่คือด้านหลังท่านนะ ลักดำเหมือนลักน้ำเกลี้ยงเลยนะเพื่อนๆนี่ สีน้ำตาลอมแดงด้วยลัก เพื่อนๆดูนะครับดูผิวเขาเป็นไงครับ เพื่อนๆดูผิวลักเขานะ แล้วก็คาบไข พระกุพระเก่าพระโบราณพระ ที่มีน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเขาซึมออกมา กบเกลื่อนเคลือบลักดำอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละบ่งบอกถึงความเก่าความเป็นพระโบราณนะ เนี่ยเห็นไหมครับเส้นบังคับพิมพ์นี่จมหายไป ในซุ้มระฆังเลยนะ เราดูอีกข้างนะเพื่อนๆดูด้านข้างอีกข้างนะ สมเด็จแท้เนี่ย ดูอาทิตย์เดียวไม่รู้นะเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านบอกบางองค์ดูเป็นเดือนนะบางองค์ดูเป็นปีนะถึงรู้ว่าเป็นพระแท้นะ ขนาดนั้นเลยนะไม่ใช่ว่าจับมาวันเดียวรู้ว่าเป็นพระแท้เลยเนี่ยเขามีมิติของเขานะพระเนี่ย แรกๆไม่มั่นใจไม่จริงไม่แท้ พออยู่กับเรานานๆจับส่องไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหมิติออกมาเลยนะ มิติออกมาเลยนะ ธรรมชาติมาให้เห็นเลยนะ นี่คือด้านข้างนะเพื่อนๆ นี่คือด้านข้างนะครับ นี่คือด้านหน้าเพื่อนๆดูด้านหน้าท่านนะพระพักตร์ท่าน เป็นไงครับ นี่พระพักตร์เนี่ยโอ้โห เม็ดพระธาตุเม็ดแดงเม็ดดำ พระอุระ เห็นไหมเพื่อนๆความฉ่ำนวลของท่านนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พระยมหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ